ไม่ทำอะไรครับ
วันนี้ทำอะไรนะคะพี่นนท์
วันนี้มาปรับลวดครับนัดมาอ่าตรวจเช็คหลังจากติดเครื่องมือจัดฟันไปได้หนึ่งเดือนเนาะว่า อ่ามี bracket หลุดหรือเปล่าหรือว่ามีอาการอะไรตรงไหนไหมแล้วก็จะทำการปรับลวดแล้วก็ปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ
อืมของหนูอ่ะกินไม่ค่อยได้เลยอะพี่นนท์เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
เออ ปกติเพราะว่าของเรามันมีอันนึงที่มันชนถูกไหมแล้วพี่ก็ใส่ไอ้ตัว
อืม
เขาเรียกไอ้บูไบอ่ะเพื่อค้ำให้มัน
บูไบเหรอ
ยกขึ้นนิดนึงมันก็เลยจะกัดไม่ค่อยสะดวก
ก็เลยสวยขึ้นเลยเพราะผอม
คือเราจะใส่บูไบเนี่ยประมาณสักสามเดือน เพื่อจะให้ไอ้ตำแหน่งฟันที่มันเกแล้วมันล้มเนี่ย
อืม อื
จนทำให้ถ้าเราให้มันกัดสบปกติเนี่ยมันจะกัดลงมากระแทก
ม ค่ะ
bracket
อ
เราจะให้
ื
bracket มันตั้งฟันก่อนอาพอมันตั้งฟันเสร็จเราถึงจะเอาบูไบออกให้
ม อื่ ม อ๋อ
บูไบมันทำหน้าที่ยกไว้นิดนึงก่อนนะครับ อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยว
ค่ะข้างเลย
อ่ะ
อืม
อ้าปากก่อนอ้าปากเขา อ่ะเอาตัวงอมาหน่อย
นานไหม
น่าจะสักสองเดือน
อืม
เนี่ย เราลองสังเกตนะครับ
อืม
ฟันของเขาอ่ะ มันเกไปเกมาเนาะเห็นไหม
ค่ะ
แล้วลวดที่ใช้นี่ผมเป็นลวด ไอ อาร์ นะครับมันก็เลยสามารถจะโค้งขึ้นโค้งลงอย่างนี้ได้ แล้วลวดพวกนี้มันมี memory shape ครับ ลวดเนี่ยตอนก่อนที่จะมาติดกับ bracket เนี่ยมันจะเป็น ยู อาร์ นะครับ เป็นเส้นตรง
อืม
พอมันมาอยู่ในฟันเกๆมันก็เลย สูงสูงต่ำๆอย่างนี้เนาะแต่ลวดเนี่ยมันจะพยายามคืนสถานะของมัน
อืม
มันก็เลยกลายเป็นไปดึงฟันให้ตามมันมา
อื
อ่าเขาถึงเรียก
ม
self-ligate ครับ
อืม
ทีนี้ระหว่างที่ลวดมันกำลังทำงานอยู่เนี่ย มันก็จะมีตำแหน่งบางอันที่มันไปกัดกระแทก bracket เราเลยต้องใส่ตัวสีฟ้าไว้เพื่อยกฟัน ไม่ให้มันกระแทกเขาเรียก blue bite พอฟันมันออกมาแล้วเราถึงค่อยจะเอา blue bite ออก ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เหมือนจะทำ ไอ เอฟ เนาะหญิงอืม
ใช่ ผอมเลยอะพี่นนท์
ดีแล้วนี่เหมือนได้แฟนใหม่
จริงๆดัดฟันน่ะ ดีกว่า
ดีกว่าเนาะ
<laughs> ดีกว่าใช้ยาด้วย
ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างหรอกเพราะฟันมันแน่นอยู่ ต้องเดือนสามอ่ะ
อืม
เดือนสามจะเห็นว่าฟันมันมา เออกำลังขึ้น เจ็บมากเลยเหรอ
อืม
โทษจับโทษจับ มันกำลังดึงมา นี่เจ็บปะ
อืม
เจ็บเหรอ
นิดนึง
โทษนะ
ไอ้ก็รอบแรกกลับกลับไปก็แบบทำไมพี่นนท์ไม่ใส่ให้วะ
ก็มันไม่ใช่รุ่นที่ต้องใส่
ใช่มันเป็นรุ่นบานพับ
แล้วทำไมรอบนี้พี่นนท์ให้ใส่ไงก็เลยงง
ก็ก็หนูอยากใส่ก็หนูอยากใส่ก็ใส่ได้ไง
ก็ใส่ได้ อ่ะยียี
งงตรงไหนเนี่ย
ยี
งงตัวเองนี่แหละ
อ่ะยีอ่า